สวัสดีจ้า มาอีกรอบจ้ามาอีกรอบจ้าเห็นแล้วหมั่นไส้จ้ะมาอีกรอบจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีกันอีกรอบนะจ๊ะสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้ะนะเห็นมันเด้งมาก็จัดมาสิคะเราสะดวกเราก็ให้กันเต็มที่เลยค่ะวันนี้จัดกันรัวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้านะอย่าเบื่อเดือนนะจ๊ะอย่าเบื่อแอดกันนะจ๊ะ แอดมาจัดอีกแล้วจ้ะนะเป็นไงมึงนั่งชี้แจงเหรอเอ้ยเฮ้ยทุกคนมันด่า FC มันเองทุกคนทุกคน <laughs> ทุกคนอีโคกด่า FC ตัวเองนะตายแล้วมึงด่า FC มึงนะ FC มึงคอมเมนต์ว่าอะไรนะเขาบอกนี่ทุกคน FC คอมเมนต์ว่า เขาบอกให้มันไปกินอาหาร5ดาวอีโคกตีโจทย์ว่าไปนอนโรงแรม5ดาวอะไรของมึง <laughs> อ่ะอีโคกมึงด่า FC มึงเหรอเนี่ยกูเห็นยายคนเนี้ยเขาไปเฝ้ามึงนะเขาไปเฝ้าช่องมึงนะ ที่เป็นรูปหมาเนี่ย ทุกคนเขาบอกเขาเป็นติ่งมันนะเขาเฝ้าช่องมันนะใครเข้าไปเขากัดเลี่ยราดหมดนะ วันนี้เป็นไงนั่งด่า FC ตัวเองว้ายตายแล้วเห็นแล้วมันอดไม่ได้ทุกคนนะมึงบอกว่าไงนะไอการที่ คอมเมนต์อะนะอย่างที่ บางคนอาจจะเข้าไปเห็นเม้นต์แล้วนะอาจจะเข้าไปเห็นเม้นต์แล้วนะ เม้น เขาบอกให้มันไปกินอาหาร5ดาวไปพักผ่อนไม่จำเป็นจะต้องไปนอนโรงแรม5ดาวอะไรประมาณนี้มันก็ชี้แจงไอ้ตอนที่มันนั่งชูมะละกออ่ะทุกคนคลิปนั้นแหละ เราไม่เราไอ้โรงแรม5ดาว ใครก็ไม่เคยไปนอนหรอกนะใครก็ไม่คิดอยากจะนอนก็มึงไม่มีปัญญาไงไอ้เหี้ยนะมึงอย่าพูดเลยไอ้เหี้ยนะตีอ่านคอมเมนต์ไม่แตกนะเนี่ยตายแล้วแล้วจะเหลือกี่ตัวเนี่ยหมาเฝ้าช่องมึงเนี่ยนะมาซะมาคุณพี่มาช่องแฉนี่มาที่ช่องแฉนี่มานะอย่าไปอยู่กับมันเลยอีนี่นะมันบ้าอีไบโพล่านะอีมันไม่ได้แดกยาไง มันไม่ได้แดกกาแฟแล้วทุกนะ มันไม่ได้แดกกาแฟมันเลยดีดมันเลยด่ามั่วไปหมดด่ากาดไปหมดนะเอาคอมเมนต์ ติ่งมึงอะนะติ่งมึงนะ เอาเขาขึ้นมาพูดเอาเขาขึ้นมาว่านะอย่างงู้นอย่างงี้เรื่องหัวปอดมึงเหอะนะอ้าวติงถ้าไม่ไหวก็กลับมานี่ซะมาช่องแฉเนี่ยยินดีต้อนรับมาช่วยกระทืบปากมันนะมาช่วยกัน จัดฝีปากด่ามันกลับนี่อยากด่ามาได้นะติ่งเด้อนะถ้ามันอ่านโจทย์ของ คุณติ่งไม่แตกติ่งเนี่ยนะติ่งที่โดนมันว่าเรื่องให้มันไปนอน5ดาวนะโรงแรม5ดาวนะมันอ่านโจทย์ไม่แตกติ่งมาช่องแฉนี่มาเม้นนี่ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะติ่งเด้อนะไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะ ถือว่าหลงทาง ถือว่าเดินทางผิดนะมาเราให้อภัยท่านแล้วมาเถอะนะมาเม้นซะมาเม้นช่องแฉนี่นะถ้าอยากจะด่าอยากจะชี้แจงอย่าไปชี้แจงมันเลยจ้ะติงเดี๋ยวมันก็บล็อกติงนะ คุณติ่งที่เป็นรูปหมาน่ะมาได้นะจ๊ะมาที่ช่องยายเถิกนะขอทานแดกแล้วก็ชวนมาแฉมาได้นะจ๊ะนะมาได้นะจ๊ะมาเม้นนะคะมาชี้แจงว่ามันทำไมถึงว่าติ่งนะว่าติ่งที่ให้มันไปนอนโรงแรม5ดาวมันอ่านไม่แตกเขาให้ไปกินเขาบอกว่าให้มันไปกินอาหาร5ดาวหรือไปกินอาหารที่ดีๆอะไรประมาณนี้อีนี่อ่านจดไม่แตกนะอันนี้จบนะอีกประเด็นหนึ่งไอ้ประเด็นที่บอกว่ามีคนมาว่า ไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยไปถ่ายทริปน่ะนะทุกคนต้องเข้าใจนะอีโคก็พูดนะเขานั่งชี้แจงนะคลิปล่าสุดนะ1 ชั่วโมงที่แล้วนะเราไปถ่ายคลิปเขาเนี่ยนะ YouTube ก็ออกกฎมาใหม่ นะ เวลาถ่ายคลิปอ่ะไม่ให้ติด ต้องเซ็นเซอร์นะทำนองว่ามันไปแบบนั้นอ่ะคนก็ที่มันพูดเมื่อวานอ่ะทุกคนว่ามันไปแล้วมันคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะไปติดเขานะค่อยก็ไม่อยากให้ หน้าค่อยไปติดอย่างค่อยไปเที่ยวเนี่ยค่อยก็เห็น YouTube ช่องใหญ่ๆค่อยก็ไม่ได้ไป ให้หน้าค่อยไปติดที่ช่องเขาโถอีโคกมึงไม่ต้องไปติดหน้าเอาหน้าไปติดที่ช่องเขาหรอกอีเหี้ยตัวเสนียดนะเขาก็ไม่อยากจะถ่ายมึงหรอกอีควายนะและไอ้กฎ YouTube เนี่ยเขาออกมาตั้งนานแล้วอีควายไอ้การที่มึงไปถ่ายเนี่ยละลาตลาดพรเพชรหรือที่อื่นก็แล้วแต่หรือมึงไปสถานที่ที่อะไรเนี่ยไดโนเสาร์ตอนเมื่อปี2 ปีที่แล้วอ่ะแล้วมึงโดนเขาไล่ออกมาน่ะเนี่ยมึงก็ถ่ายเด็กติดเด็กนักเรียนนะมึงอย่าพูดมึงอย่าพูดทั้งมึงทั้งแม่มึงน้องมึงถ่ายติดหมดนะไอ้ควายนะมึงอย่าพูดนะไอ้ที่มึงพูดเนี่ยมึงจะปกป้องตัวมึงเองว่ามึงไปเนี่ยนะไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันสถานที่ไม่อำนวยนะไอ้ที่มันแอบ อ้างอิงว่าคนมันเยอะนะผู้คนมันเยอะนะไม่อำนวยความสะดวกในการทำคลิปนะถ่ายไปติดเขาเดี๋ยวเราจะโดนเขาฟ้องเขาอาจจะฟ้องเราก็ได้นะมึงกลัวด้วยเหรอฮะ แล้วผัวมึงอะฮะเดินแกว่งหำอะนะถ่ายตลาดพรเพชรถ่ายไม่คงไม่ค้าเนี่ยอีควายอย่ามาเป็นข้ออ้างอย่ามาเป็นตอแหลนะต้องเข้าใจนะทุกคนกูไม่เข้าใจหรอกนะกูเข้าใจอย่างว่ามึงตอแหลนะมึงตอแหลอีสัตว์นะมึงควรจะเซ็นเซอร์ตั้งแต่ตั้งนานแล้วไม่ใช่มาพูดวันนี้ ตอนนี้และเมื่อวานนี้ที่มึงบอกมึงไปเนี่ยมึงไปบ้าน ไอ้เป๋อะนะทำไมเหรอไปยืมเงินเขาเหรอฮะเขาไม่ให้ใช่ไหมเขาไม่มีให้ใช่ไหมเขารู้สันดานพวกมึงไงเขาเลยไม่ให้มึงยืมหรือเปล่าฮะมีหน้าเหรอถึงนั่งพูดว่า ทำอะไรก็ไม่สะดวกเมื่อวานนะไอ้คลิปที่มันนั่งอยู่ในรถน่ะที่มันพูดนะทุกคน ไม่สะดวกทำอะไรก็ไม่สะดวกเลยไม่อำนวยการสะดวกที่มันหายไปอะทุกคนคลิปมันหายไปเลยอะนะที่มีอยู่ช่วงคลิปมันหายนั่นแหละมันไม่ถ่ายมันไปสารคามไปขอเขาแดกนะไปขอเขาแดกไปหายืมเงิน เออ ไปหายืมเงินนะไอ้เหี้ยเออค่อยไปเห็นพี่น้องครับค่อยไปเห็นที่ที่ค่อยพ่อแม่ค่อยให้ค่อย แล้วตอนนี้ค่อยไปขายให้ญาติเขาปลูกบ้านซะสวยใหญ่ค่อยเห็นแล้วค่อยน้ำตาไหลเลยครับโถไอ้ซาดไอ้หน้านอแตดนะไอ้ส้นตีนนะแน่มึงนี่ตอแหลทั้งผัวทั้งเมียอีโคกไออย่างกรณีที่มึงบอกว่าเนี่ยต้องเซ็นเซนเซอร์เนี่ยเป็นนะอย่างบางช่องอ่ะเอารูปพวกค่อยไปลงเนี่ยนะมันยังต้องเซ็นเซอร์เลยเนี่ยแล้วดีไม่ดี YouTube อ่ะเขาจะปิดกั้นเขาจะเอาออกไปเลยเหรอมึงเป็น YouTube เหรอมึงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเหรอเหรอผัวมึงบอกผัวมึงเล่าให้มึงฟังขนาดนี้เลยเหรอฮะไม่ใช่มันไม่ใช่ YouTube หรอกผัวมึงอะน่ะผัวมึงยิงเขามากกว่านะกูว่านะผัวมึงยิงเขามากกว่านะไม่ใช่ YouTube หรอกนะไอ้เหี้ยนะไอ้หน้าตัวเมียเก่งกับผู้หญิงนะมึงผัวมึงเล่าผัวมึงบอกมึงใช่ไหมให้มึงมานั่งพูดเนี่ยฮะระบบการ YouTube มึงทำเหี้ยอะไรแค่ถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้เป๋มึงทำได้ไหมฮะมึงโหลดคลิปเป็นไหมมึงเอาคลิปลงใน YouTube เป็นไหมมึงทำเป็นไหมมึงอ่านกฎเป็นเหรอโถ่ อีปึ๊กนะมึงก็รู้จักขี้ปากไอ้ผัวแมงดามึงไงควายนะอย่าโชว์โง่อย่าโชว์ปึ๊กไม่ต้องบอกเขารู้ YouTube อะเขารู้ทุกคนไม่ใช่ว่าเพิ่งมีมันมีมานานแล้วไอ้ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยฮะเซ็นเซอร์คนแต่พวกมึงอะไม่เซ็นเซอร์นะไปเหี้ยไปทำนู่นทำนี่ไปกินร้านอาหารนะมึงก็ไม่เซ็นเซอร์อย่างค่อยเนี่ยนะค่อยไปเห็นแต่นะต่ายอรทัยเนี่ยค่อยก็ไม่กล้าไปทักเขาหรอกนะค่อยก็ดูห่างๆเออเขาพูดดีนะอย่างงู้นอย่างงี้ก็แช่แหละก็แน่แหละนะไม่มีใครก็ไปทักหรอกเขาก็ดูห่างๆกันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยนะอย่างมึงเนี่ยพอไปทักเนี่ยเขาก็ทำหน้าเบะและโอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรนะตัวเหี้ยหรือตัวจังไรใช่ไหมนะทุกคนมึงไม่ทักเขาดีแล้วเขาดีใจนะแล้ว YouTube ช่องอื่นน่ะฮะ เขาก็ไม่อยากนะมันบอกว่าค่อยก็ไม่อยากเอาหน้าค่อยไปติดช่องเขานะเดี๋ยวบางคนที่เกลียดค่อยเนี่ยเขาจะทำให้ช่องเขาเดือดร้อนนี่เป็นไงนะเป็นมีการปกป้องช่องอื่นมึงไม่ต้องไปห่วงช่องอื่นหรอกมึงห่วงช่องมึงเหอะอีเหี้ยนะอีสัตว์นะห่วงช่องมึงก่อนควายจะไม่ต้องมาพูดเข้าใจนะทุกคนนะหวังว่าทุกคนเข้าใจกูไม่เข้าใจมึงไม่ต้องมาสอนนะอีเหี้ยกูเข้าใจอย่างเดียวว่าพวกมึงไอ้เหี้ยระยำนะมึงไม่ต้องมานั่งตอแหลเรื่องบอกกฎของ YouTube อีสัตว์พวกกูทำช่องพวกกูรู้กฎระเบียบมึงอ่ะพวกมึงอ่ะไม่รู้กฎระเบียบอีส้นตีนไปก่อนเด้อมาสั้นๆจ้ะเห็นแล้วหมั่นไส้จริงๆนะขอโทษขออภัยเด้อนะถ้าหยาบคายหรือรุนแรงนะมาด้วย inner จ้ะนะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า